สวัสดีครับพบกับผมประจนในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เกิดในราศีเมษนะครับราศีเมษก็คือผู้ที่เกิดช่วงวันที่ สิบสาม เมษายนถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมของทุกปีนะครับคลิปนี้ก็ในเรื่องของการงานการเงินและก็ความรักนะครับเป็นดวงช่วงระหว่างวันที่ เจ็ดถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้นะครับเป็นของชาวราศีเมษนะครับก็จะทำการเปิดไพ่ยิปซีจำนวน ทั้งหมดสามสำรับด้วยกันนะครับสำแรก สำรับแรกก็เปิดจำนวนเก้าใบในเรื่องของการงานนะครับและก็สำรับที่สองก็เปิดไพ่ห้าใบในเรื่องของการเงินและก็สำรับที่สามก็เปิดห้าใบในเรื่องของการความรักนะครับก็โดยพอประมาณนะครับซึ่งรวมแล้วสามสำรับก็เป็นสิบเก้าใบนะครับเป็นเลขสิบเก้าเลขของไพ่เดอะซันพอดีนะครับก็ขอให้ชาวราศีเมษได้รับสิ่งที่ดีๆในการ เปิดไพ่พยากรณ์ดวงในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจนะครับก็ขอ ให้ทุกท่านนั้นพยายามใช้ความ พิจารณาในการรับชมรับฟังนะครับเพราะการพยากรณ์ดวงเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้ใดนะครับคำพยากรณ์ก็มีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ได้ตรงกับดวงของผู้ใดเลยนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็ขอให้รับเอาแต่พลังงานบวกหาพลังงานบวกพลังงานดีๆก็พอนะครับ และขอให้ทุกท่านมีพลังกายพลังใจที่สดใสในทุกๆเช้าทุกๆวันมีพลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อก้าวไปสู่ความสำเร็จความเติบโตความรุ่งเรืองในหน้าที่ธุรกิจการงานของท่านและก็ความสุขกายสบายใจในทุกๆวันนะครับก็มาดูกันนะครับว่าชาวราศีเมษนะครับชาวราศีเมษในเรื่องของการงานนะครับในช่วงวันที่เจ็ดถึงวันที่สิบห้านี้ จะเป็นไปในทิศทางใดบ้างนะครับ ไพ่ใบแรกนะครับ Page of Cups เด็กถือถ้วยนะครับ แล้วก็ Eight of Wands แปดไม้เท้านะครับ แล้วก็ The Devil นะครับ แล้วก็ Nine of Cups เก้าถ้วยนะครับ แล้วก็ Seven of Cups เจ็ดถ้วย นะครับ แล้วก็ The Fool นะครับ แล้วก็ Seven of Wands เจ็ดไม้เท้า แล้วก็ Seven of Swords เจ็ดดาบนะครับ แล้วก็ Two of Swords สองดาบนะครับชาวราศีเมษใน ช่วงวันที่เจ็ดถึงวันที่สิบห้ากรกฎาคมนี้นะครับชาวราศีเมษนั้น จะเป็นช่วงที่ดูมีความสดใสเป็นพิเศษนะครับในช่วง วันเวลาดังกล่าวนี้นะครับก็รู้สึกสดชื่นเบิกบานแจ่มใสทั้งในเรื่องของสุขภาพกายสุขภาพใจนะครับที่มีความรู้สึกดีๆที่มีเข้ามาในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับแล้วก็ท่านจะมีความรู้สึกเป็นอิสระในเรื่องของการทำงานนะครับมีการทำงานไม่มีแรงกดดันอะไรที่มีเข้ามาในช่วงเวลาดังกล่าวนี้นะครับก็ทำให้ท่านนั้น ทำงานด้วยความอิสระเบิกบานใจนะครับไม่มีแรง กดดันอะไรเข้ามามากมายนักนะครับซึ่งทำให้การงานนั้นก็ มี อะไรใหม่ๆที่กำลังคิดจะดำเนินการที่จะต้องเลือกคัดสรรออกมาดำเนินการนะครับซึ่งบางคนก็มีการวางโครงการใหม่ๆมีในแนวความคิดที่อยู่ ในจินตนาการมากมายนะครับที่จะสร้างสรรค์ออกมานะครับแต่ก็ต้องใช้ความพยายามในการที่จะ คัดสรรไอเดียนั้นออกมานะครับว่าอะไรที่จะไปสู่ความสำเร็จสู่ความเติบโตได้ด้วยดีนะครับก็จะต้องใช้ความรู้ความสามารถในการพินิจพิจารณาสักหน่อยนะครับในการที่จะคัดสรรออกมาแต่อย่างไรก็ตามท่านก็สามารถที่จะตัดสินใจได้ด้วยดีนะครับ แม้จะบางทีก็อาจจะมีในเรื่องของความลังเลอยู่บ้างในเรื่องของการตัดสินใจที่บางทีชาวราศีเมษในช่วงนี้ก็อาจจะ รู้สึกว่าการคิดการตัดสินใจอะไรนั้นบางทีก็จะไม่เด็ดขาดเท่าสักเท่าไหร่อาจจะมีการล่าช้านะครับก็จะส่งผลได้ในเรื่องของการที่ ทำให้เกิดความล่าช้าขึ้นนะครับซึ่ง ไพ่ก็บอกว่าชาวราศีเมษในช่วงนี้ อาจจะต้องทำความรู้ความเข้าใจอะไรหลายๆอย่างมากขึ้นนะครับเพื่อท่านในเร่งรีบในการที่ดำเนินงานบางทีท่านการตัดสินใจช้าบางทีทำให้ท่านโอ้เอลังเลใจในเรื่องของการภาวะพะวงหน้าพะวงหลังอยู่นะครับก็จะทำให้เกิดการเชื่องช้าและก็ไอเดียที่ท่านคิดไว้บางทีก็จะได้ หาไม่ได้รับการนำมาในการที่จะดำเนินงานได้ง่ายๆอันนี้ชาว ราศีเมษอาจจะต้อง จัดการกับเรื่องของความคิด ในการที่จะตัดสินใจอะไรในช่วงระยะเวลาดังกล่าวนี้นะครับซึ่งทำให้ทุกอย่างนั้นเดินหน้าไปด้วยความรวดเร็วนะครับหากว่าท่านมีความรู้ความเข้าใจที่มีข้อมูลที่ดีพอนะครับซึ่งไพ่ตัวตนตัวนี้ของใบแรกที่ขึ้นมานั้นอาจจะเป็นช่วงที่อะไรที่ท่านไม่มีประสบการณ์ท่านต้องใฝ่หาต้องเรียนรู้เข้ามาเพิ่มเติมนะครับบางทีบางสิ่งบางอย่าง ที่ท่านยังไม่เคยมีประสบการณ์ยังไม่เข้าใจความรู้ยังไม่มีนะครับแต่การงานที่จะต้องดำเนินการกับไอเดียใหม่ๆความคิดใหม่ๆ โครงการใหม่ๆที่จะมีเข้ามา กับหน้าที่การงานหรือธุรกิจของท่านนะครับซึ่งอันนี้ท่านอาจจะต้องใช้ ความรู้ความเข้าใจที่จะศึกษา หาประสบการณ์มากเพิ่มเติมเข้ามานะครับช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ชาวราศีเมษนั้นก็มีงานเข้ามาเยอะมากมายนะครับที่ต้องให้ทำให้ท่านต้องลุยนะครับในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ทั้งอะไรที่เป็นแนวคิดใหม่ๆที่จะดำเนินการและก็งานประจำงานเสริมงานเพิ่มเติมเข้ามาซึ่งช่วงนี้ท่านอาจจะทุ่มเทอยู่กับการทำงานมากพอสมควรนะครับเรียกว่า ถ้าบางคนก็เรียกว่าแต่งงานอยู่กับงานก็ว่าได้นะครับที่จะต้องทุ่มเทบางคนก็จะมีงานในเรื่องของงานสีเทาๆเข้ามาด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องดูดีๆด้วยนะครับงานถ้าหากว่ามันไม่ถูกต้องหรือผิดกฎหมายอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ งานที่มีเข้ามาที่จะต้องลุยต้องเคลียร์นะครับคนที่ว่างงานก็มีโอกาสในเรื่องของการงานที่มีเข้ามาในช่วงเวลาดังกล่าวนี้นะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะครับมีโอกาสในเรื่องของการงานที่มีเข้ามาแบบฉับไวที่ทำให้ชาวราศีเมษได้รับในการที่จะได้มีงานทำมีรายได้ต่อไปนะครับก็เป็นทิศทางที่ดีคนที่เป็นงาน หลักอยู่แล้วนะครับ ก็อาจจะมีในเรื่องของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือนเพิ่มเข้ามา มีทิศทางการงานที่มีเยอะคนที่เป็นเรื่องของการให้บริการต่างๆหรือการผลิตสินค้าอะไรต่างๆก็จะมีเข้ามามากขึ้นออเดอร์มากขึ้นมีผู้มาใช้บริการมากขึ้นก็ทำให้ทิศทางของการงานการบริการในการผลิตสินค้าอะไรต่างๆนั้นอาจจะมีการขยับขยายในเรื่องของเวลาที่จะ เพิ่มขึ้นนะครับบางคนบางท่านที่อาชีพเกี่ยวกับร้านบริการก็จะมีการขยับขยายเวลาออกไปนะครับบางคนถ้าเคยปิดร้านหรือปิดบริการในช่วงวัย ก็จะมีการยืดเวลาออกไป เวลาเพิ่มมากขึ้นชั่วโมงสองชั่วโมงอาจจะมีการปิดให้การบริการช้าลงนะครับก็อาจจะมีการเพิ่มเวลาในเรื่องของการให้บริการหรือการจำหน่ายอะไรก็ตามในเรื่องของธุรกิจการงานที่อาจจะดึงเวลาส่วนตัวของท่านนั้นเข้ามา ใช้ในการกับการงานของท่านการบริหารงานของท่านนะครับคนที่ประจำตำแหน่งอยู่หน้าที่การงานต่างๆก็ระมัดระวังด้วยในเรื่องของการงานในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับบางทีถ้าว่าท่านทุ่มเทมากเกินไปแล้วก็อาจจะไปข้ามหน้าข้ามตาของใครบางคนเข้าอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับที่อาจจะส่งผลให้เกิดความรู้สึกไม่ดีกับคนรอบข้างได้ที่ สำหรับบางคนที่เขาทำงานแบบไปเรื่อยๆเช้าชามเย็นชามนะครับถึงเวลาก็มาลงเวลาถึงเวลา ก็รอเวลาที่จะ ลงเวลากลับอันนี้ก็อาจจะส่งผลไม่ดีให้เกิดขึ้นที่อาจจะสร้างศัตรูได้เช่นกันที่บางทีท่านอาจจะล้ำหน้าเกินไปแล้วก็ทำให้ คนอื่นนั้นรู้สึกไม่ดีกับท่านนะครับแล้วก็ มีสิ่งรู้สึกไม่ดีเข้ามาแล้วก็อาจจะสร้างโอกาสในเรื่องของการที่จะ เอารัดเอาเปรียบกับท่านในเรื่องที่บางเรื่องที่ ท่านไม่คาดคิดก็ได้ที่จะมีเข้ามานะครับแต่อย่างไรก็ตามในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ท่านจะมีความทุ่มเทมากเป็นพิเศษในเรื่องของการงานนะครับเรียกว่าตั้งในเจ็ดวันของการทำงานก็เรียกว่าแทบจะไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนนะครับก็ลุ่มหลงอยู่กับการงานนะครับที่ทุ่มเทด้วยความ รู้ความเข้าใจและด้วยความหมั่นเพียรด้วยความตั้งใจของท่านในการที่จะลุยงานในช่วงนี้นะครับ แม้ว่าท่านจะรู้สึกเป็นอิสระก็ตามในการทำงานนะครับแต่ทุกอย่างการงานนั้นไม่อยู่ไม่ได้อยู่ในเชิงบังคับให้กับท่านเป็นไม่เป็นข้อบีบบังคับในเรื่องของการงานนะครับท่านทำด้วยความเป็นอิสระนะครับเรียกว่า อย่าท่านอยากจะทำก็ทำไม่อยากจะทำก็ได้เป็นความเป็นอิสระแต่ด้วยความรับผิดชอบของท่านที่ดีนะครับก็ส่งผลให้ท่านนั้น มีความรับผิดชอบในเรื่องของหน้าที่การงานทุ่มเทด้วยใจนะครับก็ทำให้การงานนั้นเกิดความสำเร็จได้ด้วยดีในช่วงเวลาดังกล่าวนี้นะครับก็จะไปสู่กองความเติบโตรุ่งเรืองที่ดีผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีก็ส่งผลในการงานของท่านนั้นเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ ก็เกิดผลดีสำหรับ ชาวราศีเมษในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับการงานที่มีความเติบโตสู่ความสำเร็จท่านจะทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจในการที่จะทำงานนะครับเรียนรู้อะไรใหม่ๆเข้ามาในการที่จะพัฒนาบางสิ่งบางอย่างบางโครงการบางงานอันอาจจะไม่มีประสบการณ์ก็มา ไม่มีประสบการณ์มาก่อนก็อาจจะมีการเรียนรู้เพิ่มเติมเข้ามาก็จะทำให้มีการพัฒนาในเรื่องของหน้าที่การงานไปสู่ความสำเร็จที่ดีนะครับ ก็มีความอิสระในการทำงานข้อที่ควรระมัดระวังในเรื่องของการงานในช่วงนี้ก็คือเรื่องของการตัดสินใจที่บางทีท่านอาจจะลังเลตัดสินใจช้าเท่านั้นนะครับที่อาจจะส่งผลไปถึงการงานได้เช่นกันอันนี้ก็ต้อง เอ่อทำให้ท่านภาวะพะวงหน้าพะวงหลังอยู่ได้กับการตัดสินใจที่ย้อนแย้งในใจของท่านในช่วงนี้นะครับเพราะฉะนั้นต้องทำความเข้าใจกับหลายๆอย่างเรียนรู้อะไรใหม่ๆเข้ามาเพิ่มเติมเพื่อให้ มาช่วยสนับสนุนในเรื่องของการตัดสินใจของชาวราศีเมษในช่วงนี้ให้เกิดความว่องไวเกิดขึ้นนะครับ ก็จะส่งผลให้การงานของท่านนั้นเดินหน้าไปได้ด้วยดีนะครับ บางคนบางท่านช่วงนี้การงานนั้นจะมีการติดต่อกับชาวต่างชาติเกิดขึ้นนะครับ ก็เรียกว่าการงานธุรกิจของท่านมีการขยับขยายตัวเพิ่มเพิ่มมากขึ้นนะครับก้าวไปสู่ระดับต่างประเทศนะครับ ถ้าหากว่าก่อนนั้นก็อยู่ในวงแคบๆในธุรกิจของท่านก็จะมีการขยับขยายกว้างมากขึ้นนะครับ ก็ไปสู่ระดับชาติระดับต่างประเทศต่อไปก็เป็นที่รู้จักโดดเด่นต่อไปนะครับ ก็ความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างสำเร็จเสร็จสมบูรณ์ในช่วงนี้ก็เป็นโอกาสดีๆนะครับ นี่ก็เป็นช่วงการงานของชาวราศีเมษนะครับ ในช่วงวันที่ เจ็ดถึงสิบห้า กรกฎาคมนี้นะครับ งานที่จะต้องลุยต้องทุ่มเทพอสมควรกับชาวราศีเมษนะครับ ทีนี้ก็มาดูในเรื่องของการเงินของชาวราศีเมษในช่วง วันที่ เจ็ดถึงสิบห้า กรกฎาคมนี้นะครับ เมื่องานเกิดความสำเร็จมีโครงการอะไรแนวคิดใหม่ๆที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ บางคนก็ทุ่มเทอยู่กับการงาน ที่เกี่ยวกับงานสีเทาๆที่มีเข้ามานะครับ เรียกว่าเหนื่อยทั้งเจ็ดวันตลอดสัปดาห์ แต่ก็การทำงานเป็นไปอย่างอิสระได้ด้วยดีนะครับ ไม่มีความกดดันอะไรเข้ามา แต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของศัตรูเท่านั้นที่อาจจะเกิดขึ้นได้ด้วยความขยันด้วยความทุ่มเทของท่านนะครับ ในเรื่องของการเงิน King of Wands นะครับ ราชาถือไม้เท้า ก็การงานที่มั่นคงที่ส่งผลให้กับท่านนะครับ แล้วก็ The Sun นะครับ ก็ส่งผลในทิศทางทางการเงินในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ก็ส่งผลให้ชาวราศีเมษได้รับสิ่งที่ดีๆเข้ามา การงานที่มีความเติบโต การบริหารงานจัดการที่ดีก็ส่งผลให้มีรายได้รายรับผลกำไรที่มีเข้ามาทิศทางของการงานการเงิน เข้ามาป้ายความเป็นเดอะซันก็ถือว่าความสมบูรณ์ในเต็มที่แล้วสำหรับ ไพ่ที่ดีที่สุดที่ขึ้นมาในเรื่องของการเงินถือว่าก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆของชาวราศีเมษในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับ และก็ความสำเร็จเกิดขึ้นนะครับ ที่บางคนก็มีการดำเนินธุรกิจมาในระยะเวลานานพอสมควรนะครับ ก็กำลังได้รับชัยชนะที่กำลังส่งผลให้เกิดรายได้รายรับขึ้นมาในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับ ตั้งไพ่เดอะซันขึ้นมาเดอะ คิงถือไม้เท้า แล้วก็ ไพ่แห่งความสำเร็จแห่งชัยชนะนะครับ ก็นำมาซึ่งรายได้รายรับที่มีความมั่นคงให้กับชาวราศีเมษนะครับ ก็เป็นทิศทางที่ดีนะครับ บางคนก็ งานที่มาจากการไปเคลียร์ในเรื่องของความยุติธรรมในเรื่องของความถูกต้องของ บางใครบางคนนะครับที่อาจจะได้รับค่าจ้างมาหรือคนที่เกี่ยวข้องกับการว่าความคดีในช่วงเวลาดังกล่าวนี้นะครับก็ได้รับผลตอบแทนที่มีเข้ามาเรียกว่า เกิดความเหมาะสมนะครับไพ่จัสติกนะครับที่ทำให้ชาวราศีเมษได้รับในช่วงนี้นะครับก็เรียกว่าท่านทุ่มเทหยาดเหงื่อแรงงานแล้วก็ทุ่มเททั้งความคิดต่างๆของท่านที่ทุ่มเทออกไปทุ่มเทในเรื่องของเงินทุนที่ลงไปนะครับก็จะได้รับผลตอบแทนออกมาเกิดความเหมาะสมยุติธรรมให้กับท่านเป็นคู่ควรที่เจ้า ราศีเมษจะได้รับช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับแล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายนะครับเดอะมิทนะครับก็เรียกว่า มีเงินมีใช้มีจ่ายด้วยความสุขร่มเย็น ที่ดีนะครับก็ทำให้การดำเนินชีวิตของท่านนั้นเป็นไปด้วยความสุขนะครับ ก็เรียกว่า ทิศทางทางการเงินนั้นนำไปสู่ความสดใสให้กับท่านนะครับในการที่จะดำเนินชีวิตทั้งตัวเองและก็ครอบครัวก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับในเรื่องของโชคลาภก็มีเข้ามาด้วยที่ไพ่เดอะซัน ขึ้นมานะครับบางทีเด็กหรือลูกน้องบริวารของท่านนั้น หรือเด็กตัว เล็กๆหรือหน้าตาป่องแบ้วที่อาจจะนำข่าวดีๆเป็นทิศทางของการที่จะนำในเรื่องของโชคลาภมาให้กับชาวราศีเมษได้ในช่วงนี้นะครับก็เรียกว่าสู่ความพึงพอใจที่ดีกับการ เงินที่มีเข้ามาทั้งความสำเร็จของหน้าที่การงานนะครับโดยการบริหารจัดการที่ดีก็ส่งผลให้มีรายรับรายได้ที่มีเข้ามาอย่างมั่นคงนะครับงานที่บริหารจัดการอยู่เป็นประจำหรืออะไรที่เป็นธุรกิจที่ดำเนินมาพอสมควรนะครับก็จะได้รับผลตอบแทนกำลังสู่ชัยชนะที่ดีเกิดขึ้นนะครับ อะไรที่ ทำลงไปแรงทุนแรงกายแรงใจนะครับก็จะเกิดผลรายรับรายได้เข้ามาด้วยความเหมาะสมกับค่าเงินค่าเหนื่อยค่าแรงค่าหยาดเหงื่อของท่านก็ทำให้ทิศทางทางการเงินของชาวราศีเมษในช่วงนี้ก็สู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นที่ผ่านมาไกลถ้าทิศทางการเงินไม่ค่อยดีนั้นก็จะเปลี่ยนแปลงพัฒนาไปในทิศทางที่ดีมีรายได้รายรับเข้ามาคล่องตัวยิ่งขึ้นนะครับคนที่ดีอยู่แล้วก็จะขยับฐานะต่อไปด้วยดีนะครับก็เรียกว่าเพิ่มความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ให้เกิดขึ้นกับชาวราศีเมษในช่วง วันเวลาดังกล่าวนี้นะครับระหว่างวันที่เจ็ดถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้นะครับก็เรียกว่าทิศทางการเงินของชาวราศีเมษก็ส่งผลไปในทิศทางที่ดีนะครับที่มาทั้งจากความสำเร็จของหน้าที่การงานและก็จาก โชคลาภที่เงินพลุกๆที่ส่งผลมาเข้ามาในช่วงนี้ก็ส่งผลให้ชาวราศีเมษได้รับเป็นที่พึงพอใจนะครับทีนี้ก็มาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับไพ่อีกมาใบสำหรับอีกสำรับหนึ่งของชาวราศีเมษนะครับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับ ในช่วงวันที่ เจ็ดถึงสิบห้า นี้นะครับ Justice นะครับ เมื่อกี้ในเรื่องการเงินก็มี Justice ขึ้นมาด้วยนะครับ แล้วก็ The Empress นะครับ แล้วก็ Seven of Cups นะครับ เจ็ดถ้วย แล้วก็ The Hangman นะครับ แล้วก็ Four of Swords สี่ดาบนะครับ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับของชาวราศีเมษนะครับ ถ้าหากว่าใครที่ยังโสดอยู่นะครับคนที่เป็นชาวโสดนั้นก็ยังต้อง กรองความโสดต่อไป สักระยะหนึ่งก่อนนะครับช่วงนี้อาจจะไม่มีความรักความสัมพันธ์เข้ามาอาจจะด้วย ด้วยแรงที่ท่านนั้นอาจจะเป็นผู้ที่มีความเป็นส่วนตัวสูงนะครับหรืออาจจะตั้งการ์ดตั้งอีโก้ไว้กำแพงสูงพอสมควรในการที่จะมีความรักความสัมพันธ์ในการที่จะเลือกสรรใครที่จะถูกใจนั้นก็ยังเป็นเรื่องที่ไม่ได้สามารถตัดสินใจได้ง่ายๆในเรื่องที่จะตกลงปรงใจได้ง่ายๆนะครับก็อาจจะต้องกรองความโสดต่อไปที่ไม่มีความรักความสัมพันธ์เข้ามาในช่วงนี้นะครับส่วนบางคนที่บางทีความรักความสัมพันธ์นั้น มีการเดินทาง ที่ผ่านมาพยายามที่จะเสาะหาความรักความสัมพันธ์แล้วก็ยังไม่พบไม่เจอนะครับก็อาจจะรู้สึกอ่อนล้าในช่วงนี้ในความรักความสัมพันธ์ก็เลยขอพักนิ่งๆเอาไว้ก่อนนะครับช่วงเวลาดังกล่าวนี้ก็ขอเวลาอยู่กับการทำงานเสียมากกว่านะครับก็พักหัวใจพักรบในเรื่องของรักเอาไว้ก่อนก็เลยขออยู่นิ่งๆดีกว่าเพื่อความปลอดภัยของร่างกายและก็จิตใจนะครับก็ยังไม่ดิ้นรนหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับ ก็ทำให้ ความรักความสัมพันธ์ของคนโสดบางคนก็ยังต้องกรองความโสดต่อไปเรื่อยๆนะครับส่วนบางคนก็ ยังไม่ปักใจอะไรเลือก ใครง่ายๆนะครับก็ยังดูไปเรื่อยๆกับความรักความสัมพันธ์ที่ยังไม่ปรารถนานะครับพบใครเข้ามาก็แค่คุยกันดูไปกันเรื่อยๆก่อนก็ยังไม่ตัดสินใจปักใจมอบหัวใจให้กับใครในช่วงนี้นะครับก็ยังดูๆไปเรื่อยๆสำหรับบางคนที่โชคดีของคนโสดในช่วงนี้นะครับก็อาจจะมีโอกาสดีๆเข้ามาในความรักความสัมพันธ์ที่มีเข้ามาอาจจะได้พบคนที่มีความเมตตาปราณีมีความใจดีที่เข้ามานะครับที่อาจจะส่งผลถึงอนาคตที่เป็นคู่รักที่ดีๆได้ด้วยนะครับที่มีการคบกันคุยกันแล้วก็ ดำเนินความรักความสัมพันธ์ต่อไปที่เกิดขึ้นในช่วงนี้แล้วก็จะดำเนินคืบหน้าคืบหน้าต่อไปในความรักความสัมพันธ์นะครับก็เป็นคู่รักที่ดีถ้าว่าเกิดความสำเร็จในความรักความสัมพันธ์ขึ้นที่พบกันในช่วงนี้นะครับของคนโสดก็มีโอกาสที่จะก้าวไปสู่ความรักความสัมพันธ์ในอนาคตที่เป็นครอบครัวที่มีความสุขความอบอุ่นในอนาคตได้เช่นกันนะครับสำหรับบางคน ที่เกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้นในช่วงนี้สำหรับคนโสดนะครับบางคนก็มีโอกาสนะครับที่เมื่อ คบกันแล้วนะครับบางคนที่คบกันมา ที่มีการรอคอยในความรักความสัมพันธ์นะครับและก็รอโอกรอคอยโอกาสในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นก็อาจจะเป็นช่วงที่มีการตัดสินใจขึ้น ในเรื่องของการจดทะเบียนสมรสเกิดขึ้นได้เช่นกันสำหรับบางท่านบางคนที่คบกันอยู่นะครับที่ความรักความสัมพันธ์จะเกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับที่อาจจะจูงมือกันเดินขึ้นที่ว่าที่ ว่าที่ว่าที่ว่าการอำเภอในการที่จะจดทะเบียนสมรสกันเกิดขึ้นได้สำหรับบางคนที่คบกันมาพอสมควรนะครับที่ใช้ความพยายามในความรักความสัมพันธ์มานานพอสมควรก็อาจจะถึงเวลาของการที่จะตกลงปลงใจในเรื่องของการที่จะจดทะเบียนสมรสกันขึ้นได้เช่นกันนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับที่ใช้ชีวิตคู่ในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับ ก็สำหรับคู่ที่มีความสุขที่ดีไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็จะมีการดูแลเอาใจใส่ในความรักความสัมพันธ์ที่เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับความรักที่ให้ความรักที่ได้มาก็เป็นไปในทิศทางที่เหมาะสมคู่ควรกับคู่รักด้วยกันนะครับก็ทำให้เกิดความอบอุ่นในความรักความสัมพันธ์นะครับบางคู่บางท่านก็มีข่าวดีในเรื่องของการที่จะตั้งครรภ์มีบุตรเกิดได้ในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ที่จะมีเข้ามากับชาวราศีเมษนะครับส่วนคู่ที่มีปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับที่บางทีบางท่านนั้นก็อาจจะมีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มีเข้ามาในเรื่องของในเรื่องของ การคิดไปถึงเรื่องของการแบ่งสรรปันใจที่อาจจะมีเข้ามาสำหรับบางคนบางคู่นะครับที่อาจจะมีเข้ามาที่เป็นปัญหาที่ต้องให้เกิดความอึดอัดในความรักความสัมพันธ์นะครับก็น่าจะยังต้องใช้ความอดทนต่อไปนะครับก็ต้องใช้ความนิ่งๆเอาไว้นะครับในช่วงนี้ก็อาจจะไม่ได้ แสดงอาการอะไรออกมานักในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับก็ยังอดทนกับความรักความสัมพันธ์ที่มีปัญหาอยู่นะครับก็ให้ดำเนินต่อไปด้วยความปลอดภัยก่อนนะครับก็รอระยะเวลาให้คลี่คลายในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับแต่ช่วงนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรที่ จะเข้ามา ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นนะครับก็ยังต้องอดทนในความที่มีปัญหากันอยู่นั้นก็อันนี้ก็ต้องพยายามทำความเข้าใจนะครับถ้าว่า อยากจะให้ความรักความสัมพันธ์คืบหน้าต่อไปแต่ว่าไพ่ไม่ได้ส่ง บอกไป ในทางนั้นนะครับก็น่าจะอยู่ในความอดทนอดกลั้นกันไว้อยู่นิ่งๆเงียบๆในโซนปลอดภัยของตัวเองมากกว่านะครับที่สำหรับคู่ที่มีปัญหาในความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับก็ขอให้ คู่ที่มีปัญหาก็ มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีในความรักความสัมพันธ์นะครับก็ขอให้เกิดสิ่งดีๆขึ้นนะครับแล้วก็ไปสู่ความเหมาะสมในความรักความสัมพันธ์ต่อไปนะครับอะไรที่เป็นปัญหาที่ผ่านมาก็พยายามเคลียร์กันเมื่อต่างฝ่ายต่างสงบอารมณ์ที่ดีต่อกันนะครับแล้วก็ พบแนวทางของความสว่างในการที่จะดำเนินการให้คู่รักคู่สัมพันธ์เป็นไปในทิศทางที่ดีต่อไปก็จึงค่อยมาคุยมาหาแนวทางให้ความรักความสัมพันธ์เป็นไปในทางที่ดีต่อไปนะครับและก็นี่ก็คือ การงานการเงินและก็ความรักของชาวราศีเมษนะครับในช่วงวันที่เจ็ดถึงวันที่สิบห้ากรกฎาคมนี้นะครับก็โดยพอประมาณนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับก็ขอให้ชาวราศีเมษมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ